ปฏิทินวอลเลย์บอล 2021 เตรียมเชียร์ได้เลย องค์กรลูกยางเอเชียวางโปรแกรมการแข่งขันปี 2021 ออกมาใหม่ หลังประกาศยกเลิกและเลื่อนรายการในปี 2020 สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดกราฟิกบิวตี้สวยหล่อสั่งได้ ออกแบบทรงผมชายหญิงแต่ว่าชอบเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทย สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า AVC นะครับได้เปิดเผยกำหนดการแข่งขันใหม่ของการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย ประจำปี 2021 หลังในปี 2020 ได้มีการประกาศยกเลิกรายการของทีมระดับประชาชนนะครับ AVC ได้ยกเลิกรายการระดับประชาชน ทั้ง AVC ครับ AVC Challenge ครับ และสโมสรเอเชีย รวมถึงวอลเลย์บอลชายหาดต่างๆ ที่จะแข่งขันในปี 2020 เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถจัดแข่งขันได้ ซึ่งในปี 2021 ทาง AVC ได้เปิดเผยโปรแกรมการแข่งขันออกมาก่อนแล้วนะครับ ดังต่อไปนี้ โปรแกรมการแข่งขันนะครับ 1. วอลเลย์บอลยุวชนชาย U19 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 13 ปี 2021 เมืองชีราส ประเทศอิหร่าน วันที่ 9-16 มกราคม 2564 2. วอลเลย์บอลชายหาด U19 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 3 ปี 2021 จังหวัดภูเก็ต ประเทศไทย วันที่ 13-17 มกราคม 2564 3. วอลเลย์บอลยุวชนหญิง U18 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 13 ปี 2021 จังหวัดนครปฐม ประเทศไทย วันที่ 17-24 มกราคม 2564 4. วอลเลย์บอลเยาวชนหญิง U20 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 20 ปี 2021 เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน วันที่ 30 มกราคม ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2564 5. วอลเลย์บอลเยาวชนชาย U21 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 20 ปี 2021 กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน วันที่ 20-27 กุมภาพันธ์ 2564 6. วอลเลย์บอลชายหาด U19 ชิงแชมป์โลก 2021 จังหวัดร้อยเอ็ด ประเทศไทย วันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม 2564 7. วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 21 ปี 2021 ประเทศจีน ประเทศไทย ไต้หวัน วันที่ 11-18 เมษายน 2564 8. วอลเลย์บอลสโมสรชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 21 ปี 2021 ประเทศไทย วันที่ 25 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม 2564 9. วอลเลย์บอลชายหาด AVC Beach Tour สมิหลาโอเพ่นครั้งที่ 21 ปี 2021 จังหวัดสงขลา ประเทศไทย วันที่ 14-17 เมษายน 2564 10. วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 วันที่ 7 พฤษภาคม ถึง 27 มิถุนายน 2564 11. เอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 6 กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี ประเทศไทย วันที่ 21-30 พฤษภาคม 2564 12 วอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2021 ประเทศจีน วันที่ 2-6 มิถุนายน 2564 13 วอลเลย์บอลชายหาดคอนติเนนตัลคัพ 2021 รอบรองชนะเลิศ เมืองเซียเหมิน ประเทศจีน วันที่ 18-20 มิถุนายน 2564 วันรายการที่ 14 วอลเลย์บอลชายหาดคอนติเนนตัลคัพ 2021 รอบชิงชนะเลิศ เมืองเซียเหมิน ประเทศจีน วันที่ 24-27 มิถุนายน 2564 15 โอลิมปิกเกม 2020 กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น วันที่ 23 กรกฎาคม ถึงสิงหาคม 2564 16 วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 21 ปี 2021 ประเทศจีน หรือประเทศไทย วันที่ 29 สิงหาคม ถึง 5 กันยายน 2564 17 วอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 21 ปี 2021 ประเทศญี่ปุ่น วันที่ 29 สิงหาคม ถึง 5 กันยายน 2564 และ 18 ซีเกมครั้งที่ 31 ปี 2021 กรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม วันที่ 21 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2564 นะครับ อันนี้ก็เป็นปฏิทินวอลเลย์บอล 2021 นะครับ ชิงแชมป์ของเอเชียนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนช่องโดยหมอกรการันตี ดวงชีวิต ดวงปี การเงิน การงาน ความรัก โทร 0812950695 ดูดวงแบบสดๆ เชิญแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ